ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเอ่อเพิ่งกลับมาจากพญาไทสามนะคะ จะบอกว่าเส้นจรัญตรงเนี้ยรถติดมาก เดี๋ยวจะให้ดู คือถ้าใครจะมาเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ ดูดิ คือแบบมันมีสอง อันนี้ถือว่าวิ่งได้ มันมีสองเลนน่ะ แล้วคือแบบเขาทำรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ แล้วคือเขาทำมาประมาณทำมานานมากแล้วก็ยังไม่เสร็จ แต่ก็ทำให้การจราจรวุ่นวายไปหมด แล้วก็รถติดรถเยอะมาก ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ อ่าหนึ่งแสนบาทรถหรือเปล่า <laughs> อย่าอย่าพูดเยอะ ก็นั่นแหละค่ะ จะบอกว่ารถติดมากวันนี้ แล้วก็วันเมื่อกี้ไปคุยกับคุณหมอที่พญาไทสามมา ก็เขาสนใจเรื่องยาเออดีใจ แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่วิชัย happy มากๆเลย คือแบบปีนี้มันเป็นปีใหม่แล้วใช่ปะคะ แล้วมันเป็นปีมะเสง แล้วพี่วิชาเองอะเกิดปีมะเสง แล้วคือปีมะเสงอะมันเป็นแบบ เขาบอกว่าถ้าใครเกิดปีอะไรแล้วเกิด สมมติเกิดปีมะเสงแล้ว อันนี้คือปีมะเสงมันจะเป็นชงใช่ปะแต่พี่ชายคิดว่าแบบ ถึงมันชงจริง ๆ ก็ก็ไม่เป็นไรแต่รู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มต้นติต้นต้นปีมามันดีมากๆเลยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้จะไปแก้ชงที่ไหน อาจจะเป็นอยากอยากรู้อะว่าชงอะมันคือชงแปลว่าไม่ดีหรือว่ามันมีชงดีกับชงไม่ดีอะไรอย่างงี้หรือเปล่า